สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆเนาะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางฮานอยมัดรวมสี่น้อยเนาะจะมาแบ่งปันเนาะเป็นของวันที่ สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้ะวันที่ สิบสี่ กุมภาเนาะเป็นวันวาเลนไทน์กะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีความสุขสมหวังเรื่องความรักเนาะจ้ะมีความสุขในทุกๆเรื่องเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะจ้ะของวันที่ สิบสี่ กุมภาก็มีความสุขกันทุกๆคนเนาะขอให้มีโชคมีลาภร่ำๆรวยๆปังๆกันเนาะจ้าก่อนอื่นเนาะเรามาเบิ่งผลวันที่ สิบสาม กันก่อนก่อนเราจะรับชมแนวทางเนาะวันที่ สิบสาม กุมภาเนาะน้อยเฉพาะกิจผลที่ออก สามแปดเจ็ด กับ ศูนย์เจ็ด ส่วน สามแปดเจ็ด เข้า แปดเจ็ด เนาะมาเด่นวิ่งรูด แปดเจ็ด ตรงๆเนาะจ้ะส่วน ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เข้าเด่นศูนย์วิ่งรูด มาตัวเจาะตัวเน้น ศูนย์เจ็ด ตรงๆเนาะจ้ะเนาะมาตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจเลย ส่วนน้อยพิเศษเนาะจ้ะน้อยพิเศษ สองศูนย์สอง สองศูนย์สอง เข้าเด่นศูนย์วิ่งรูด ตัวเจาะมา ศูนย์สอง ตรงๆเนาะจ้ะ ศูนย์สอง ส่วน แปดเก้า แปดเก้า เข้าเด่นแปดวิ่งรูดตัวเจาะไม่มาเนาะจ้ะเนาะเข้าเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูด ส่วนน้อยปกติ สี่เจ็ดสอง เนาะ สี่เจ็ดสอง แตกในตารางวันเนาะจ้ะ สี่เจ็ดสอง เข้าเป็น เจ็ดสอง เนาะ ส่วน วี ไอ พี เนาะจ้ะ วี ไอ พี อ๋อ ใน สามเจ็ด หลุดเนาะ เจ็ดสอง เข้าตารางวัน ส่วน วี ไอ พี เจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสอง เข้าตารางวันอีกเนาะจ้ะเนาะ ส่วน สามสี่ สามสี่ ก็หลุดไป สรุปนะจ๊ะฮานอยมัดรวมสี่น้อยเนาะเข้าเด่น ศูนย์แปด วิ่งรูด มาตัวเจาะนะจ๊ะ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด เนาะ แปดเจ็ด ตรงๆนะจ๊ะพี่น้องจ้าเข้าตรงๆเลยเนาะส่วนวิ่งรูดเฮาถ้ารูดศูนย์นี่เข้า ศูนย์เจ็ด กับ ศูนย์สอง เนาะน้อยเฉพาะกิจพิเศษ รูดแปดมาน้อยเฉพาะกิจ แปดเจ็ด น้อยพิเศษ แปดเก้านะจ๊ะนอกนั้นก็เข้าตารางวันเนาะถ้ารวมกับเข้าตารางวันแล้วเฮาก็มาถูกรอบนะจ๊ะเนาะเข้าน้อยเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี ยินดีนำเนาะจ้าที่ยังตามแนวทางกันอยู่เนาะของฮานอยมัดรวมสี่น้อย ส่วนมากก็จะเข้าเนาะจ้ะฮานอยก็แอดก็บ่ได้ลงให้หลายคลิปเนาะจ้ะก็บ่มีหลายสูตรลงให้ เอ่ออย่างแนวทางละคลิปเนาะจ้ะเนาะอาจจะเข้าบางรุดบางก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะแต่ว่าก็ส่วนมากก็เข้าเนาะจ้ะ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะ ส่วนวันที่ สิบสี่เนาะจ้ะแนวทางที่แอดมินจะให้ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยตาม เป็นเพียงแค่แนวทาง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ส่วนตัวเด่นให้เด่นสามกับเจ็ดนะจ๊ะเด่นสามกับเจ็ดตารางวันให้เก้าให้สี่เนาะให้หกให้แปดมีตัวมักตัวชอบก็นำไปวิ่งไปรูดได้หรือว่าจะจับคู่กับตัวที่เฮามักได้เลยเนาะจ๊ะเนาะจับในนี้ก็ได้ ก็ลองเบิ่งเนาะจ๊ะเสื้อมีตัวมักตัวชอบส่วนตัวจอที่แอดจอให้เนาะจะมีสามสี่สามหก สามแปด สามเก้า ส่วนเจ็ดก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เน้นไปกลับนะจ๊ะเนาะ เน้นไปกลับด้วย ส่วนตัวเน้นเนาะตัวเน้นที่แอดเน้นให้เนาะเน้นให้สามเก้า สามหก เจ็ดหกกับเจ็ดสาม หกกับเก้านี่ตัวเดียวกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกลับหัวนำเนาะหกเก้าตัวเดียวกัน อันนี้ก็สามหกกับสามเก้าก็คือตัวเดียวกันเนาะจ้ะเจ็ดหกเจ็ดเก้าก็คือตัวเดียวกันเนาะจะเลือกคู่ใดมาคู่ใดก็เลือกได้เลยเนาะจ้ะ ตัวเด่นสามเจ็ดเนาะจ้ะสามเจ็ดวิ่งรูดสายวิ่งรูดกับเบิงหรือว่าจะเบิงในตารางวันนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะสายวิ่งรูดลองเบิงเนาะจ้ะมักชอบรอบใดก็ตามรอบนั้นเนาะตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจฮอดน้อย วี ไอ พี เลยเนาะจ้ะเนาะมีสีน้อยก็มักเอ่อเล่นน้อยใดก็ลองเอาไปนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะส่วนตัวที่แอดมินให้มีสามหก สามเก้า เจ็ดสาม เจ็ดหกเนาะมักชอบค่อยตามเนาะบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เลยคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจะไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะรวยๆปังๆมีโชคมีลาภกันในวันที่สิบสี่เนาะจ้ะมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ